วันนี้เรามาถ่ายคลิปกับแม่ เราดูที่ช่อง sunflowava นะคะ พาแม่มาช้อปปิ้ง แล้วดูแม่กินอะไรอ่ะ แม่กินไอติมด้วย แม่ตะบะแตก แล้วดู นี่
แน่นอน
คนนี้คือคนพามาช้อปปิ้ง โอ้รัก daddy มากอู้
อู กระโดดตีลังกาเลยดูดูดูเอามามามาดูดู
รัก daddy มากเอาลงใหม่เอาลงใหม่ เอาลงใหม่รัก daddy ไหมรัก daddy ไหม
ดูดู
อู้
เออ
เอาอีก เอาอีก เอา 10 รอบ เอา10 รอบ รัก daddy ไหม เบื่อยัง ไม่กระโดดเย้วอ่ะ
เออเหนื่อยไง
ไม่กระโดดเย้วดีกว่า
บอกว่าเหนื่อยขึ้นไหม
เอ้ยมูลี่เอารอบสุดท้าย
เออ
รอบสุดท้าย
อ่าแล้ว
รัก daddy แค่ไหน
รักกันดีแค่ไหนใช่ไหม
ฮามามิ โอ้
เออ
รัก daddy มากค่ะ
เออ
I love daddy
ขึ้นมา
อ๋อ
เออ กระโดดเออ
รัก daddy จังเล
เออเอามาเอามาเอามาขึ้นมาขึ้นมา
ย รัก daddy อู้
เออ
daddy girl
เพิ่มส่ง
daddy ไม่สนใจอมอ อมอประชดชีวิตนะ เกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นนะคะ พี่เนนนั่งกินแอปเปิลอยู่แล้วก็ไม่แบ่งอมอด้วย แล้วอมอก็น้อยใจแล้ว ดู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 นี่เมินด้วยนะ
เออไม่มาเออเหมือนเฉย
เออเมิน
ไม่สนใจอะไรเลยนะ
งอน daddy แล้วนี่คือต้นเหตุแอปเปิล
เออ
daddy กินหมดแล้วไม่แบ่ง
เออ
นี่อมองอนอมอค่ะ
เอามา เอามองอย่างเดียว
อุ้ยไม่สนใจด้วย
ไม่มา
เออมาไหม
อ้าว ในที่สุดก็มา
มาไหม ให้อภัยไหมให้อภัย daddy ไหมโอ้ให้อภัย daddy เหรอ ให้อภัยแต่แอปเปิลหมด <laughs> แอปเปิลหมดค่ะ นี่อยากกินแอปเปิลค่ะ <laughs> เมินหนูไม่ให้หนูกินแอปเปิล มันหมดแล้วค่ะ